ไหนพี่จีซูบอกให้รอฟังข่าวดี แต่ว่า YG ค่ะออกมาประกาศทีนะ Blink เนี่ยใจสั่นกันเลยทีเดียวค่ะ ว่าจะมี Blackpink ต่อไปอีกหรือไม่ หรือว่าจะแยกย้ายกันไปแล้วนะคะ ก็เมื่อวานเนี่ยเขามีการอัปเดตค่ะว่า YG ออกมาประกาศนะว่าจะมีการจัด Born Pink Final รอบสุดท้ายที่เกาหลี แถมยังมีนะคะให้ซื้อบัตรดูแบบออนไลน์ ทั่วโลกพร้อมกันได้อีกด้วย การแสดงในครั้งนี้นะคะ จะจัดขึ้นในวันที่ 17 กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ จะจัดขึ้นพร้อมกันนะแบบออนไลน์ให้กับเราได้ดู จะเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายในการปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่ของการเดินทางที่ยาวนานโหประโยคนี้ละค่ะทำเอาบลิงเนี่ยบางคนก็ใจบางกันไปเลยนะ แต่ก็มันก็อาจจะไม่ใช่แบบที่เราคิดก็เป็นได้ ก็ใจเย็นๆกันก่อนนะคะ แต่ก็มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นด้วยเหมือนกัน ก็คือเหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยถ้าไปดูราคาบัตรที่เกาหลีจะพบว่ามันถูกกว่าที่อื่นเนี่ยเกือบ 3 เท่ากันเลยทีเดียว บางคนก็คือแบบแพ็คกระเป๋าจัดกระเป๋ากันแล้วค่ะ เตรียมที่จะจองตั๋วนะไปดูกันที่เกาหลีอะค่ะ หรือว่าถ้าเกิดแบบใครไม่สะดวกเนาะก็สามารถนะคะดูแบบ live stream ได้ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาท ก็เตรียมตังกันเอาไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่านั่งอยู่ที่บ้านก็สามารถดูได้นะคะคุณผู้ชม ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะ หลังจากที่สาวๆ Blackpink หยุดยาวเกือบ 1 อาทิตย์นะคะ นอกจากจะมีคนเห็นน้อง lisa กับคุณเฟเดริกนะที่ห้องรับรองในสนามบิน LA แล้วเนี่ย ก็มีคนค่ะเจอพี่จีซูกับโรเซ่นะไปกินไหตี้เหลาในนิวยอร์กอีกด้วยค่ะ ส่วนสาวๆ ก็เรียกว่าก็เหมือนกับแยกกันเที่ยวนะช่วงพักเบรกค่ะ ก่อนที่จะกลับมาแสดงคอนเสิร์ตอีกครั้งในวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคมนี้ ซึ่งก็จะตรงกันกับเวลาไทยก็คือเช้าวันเสาร์นะคะ ประมาณ 10 โมงครึ่งได้ ก็จะจัดขึ้นที่ลาสเวกัสค่ะ ที่สนาม Allegiant Stadium ที่จุคนได้กว่า 65,000 คนกันเลยทีเดียวนะคะบลิงก็อย่าเพิ่งใจเสียไปซะก่อนนะ ทุกอย่างก็ยังไม่แน่นอนค่ะ แต่ที่แน่ๆก็คือพี่จีซูนะคะ มีการมาอัปเดต IG Story ของเธอเหมือนกัน ก็คือนั่งกินโดนัทกับ Starbucks อยู่เลยนะคะ ส่วนทางด้านโรเซ่ก็มีออกไปเดินเล่นชิลๆในนิวยอร์กค่ะ แถมเจอแฟนคลับนะ ก็มีการถ่ายรูปด้วยกันอีกด้วยนะคะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆค่ะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า